อ้าวขยับไปต่อที่ศรีราชาชลบุรีคุณผู้ชมครับพาไปดูเรื่องนี้เนี่ยจะบอกว่าช่วงวันหยุดยาวก็ต้องระมัดระวังหน่อยเหมือนกันนะ
ครับ
ค่ะ
เพราะว่าวันหยุดยาวอาจจะไปท่องเที่ยวเดินทางไปต่างจังหวัดไม่ได้อยู่บ้านเนี่ยทรัพย์สินต่างๆเนี่ยดูแลให้ดีครับเพราะว่าจอมโจรสไปเดอร์แมน ปีนข้ามกำแพงเลยครับเข้าไปขโมยรถจักรยานยนต์คุณผู้ชมครับ เขาล็อกคอไว้นะ ไปหักคอนิดเดียวครับกึก ต่อสายตรงแล้วก็หนีไปเลยครับ
อืม
ตอนนี้ตำรวจกำลังตามตัวอยู่นะครับนี่กล้องวงจรปิดจับภาพไว้ได้ครับหอพักแห่งหนึ่งครับแถวแถวนิคมปิ่นทองหนึ่งที่หนองปลือศรีราชาชลบุรีนะครับบันทึกเหตุการณ์นี้ครับช่วงประมาณสักตีสองของวันที่เจ็ดกรกฎาคมที่ผ่านมาครับชายคนนี้สวมเสื้อแจ็คเก็ตแขนยาวสีดำแดงสวมหน้ากากอนามัยปิดบังใบหน้านะครับแล้วก็เนี่ยฮะปีนข้ามกำแพง ถึงได้บอกว่าเป็นจอมโจรสไปเดอร์แมนครับ ปีนเข้ามาอย่างนี้นะครับเดินตรงเข้าไปที่รถจักรยานยนต์เป้าหมายที่จอดอยู่ในหอพักเนี่ยครับหลังจากนั้นก็เข็นรถจักรยานยนต์ออกมาใช้วิธีหักคอรถ แล้วก็ต่อสายตรง สตาร์ทเครื่องแล้วก็ขี่หลบหนีไป ออกไปจากหอพักอย่างรวดเร็วฮะ นี่ขนาดเจ้าของเขาจอดเอาไว้ในหอพักนะ พื้นที่ภายใน ล็อกคอเอาไว้อย่างดิบดีฮะแต่เนี่ยครับคนร้ายก็ยังสามารถเอาไปได้
อืม
พฤติกรรมของคนร้ายครับกล้องบันทึกภาพเอาไว้ได้หมดครับหลังจากเกิดเหตุแล้วผู้เสียหายก็นำคลิปนำภาพกล้องวงจรปิดนี้ไปแจ้งความที่สภ.หนองขามนะครับเจ้าหน้าที่ตำรวจกำลังติดตามหาตัวคนร้ายมาดำเนินคดีอยู่ ผมก็พยายามไปเช็คกับคนที่ ใช้รถจักรยานยนต์นะว่าเอ๊ะ
ครับ
ค่ะ
ปกติแล้วเนี่ยหักคอรถเนี่ย มันทำได้ง่ายขนาดนั้นเชียวหรือ
เออ
อืม
เพราะว่าช่วงหลังๆเนี่ยหลายสัปดาห์ที่ผ่านมามีเหตุการณ์แบบนี้บ่อยนะ
ครับ
ค่ะ
ล็อกคอไว้ยังขโมยได้เขาบอกว่าสะบัดแรงๆหน่อยเนี่ยบางทีล็อกมันหลุด
อ๋อเหรอ
แล้วก็ต่อสายตรงไม่ต้องใช้กุญแจขโมยไปได้เลย
เออ เออ
โอ้โฮ
อาจจะต้องล่ามโซ่หน่อยไหมหรือว่า
นี่ขน
ล่ามโซ่
ล็อกตรง ล็อกตรงจานเบรกอ่ะ
อ้อ
เออ
อาจจะช่วยได้นะ
นี่ขนาดล็อกกันแบบนี้ยังขโมยง่ายเลยคน
ค่ะ
ครับ
ที่เสียบกุญแจค้างไว้โอ้โหไม่ต้องพูดถึงเลยนะ
โอ้โฮ
อืม
อันนั้นก็ขโมยง่ายที่สุดแล้วครับเพราะฉะนั้นระมัดระวังแล้วกันนะครับ
ครับ
ค่ะ